สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ก็กลับมาพบกับครูเบียร์แล้วนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แผนผังการเรียนรู้ของเราผังการเรียนรู้นะ ก็คือธรรมชาติของการเคลื่อนไหวของร่างกายในชีวิตประจำวันธรรมชาติของการเคลื่อนไหว และการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกาย ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชมีการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเสมอนะแต่ว่าแตกต่างกันถ้าเป็นคนเราถ้าสมมุติเป็นคนเราก็จะเดินไปโรงเรียนนะต้นไม้ก็อาจจะแบบ ปลิวสั่นไหวอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เหมือนต้นตำลึงอย่างเงี้ยใช่ไหมที่มันเลื้อยไปตามบ้านตามรั้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นม้าวิ่งในทุ่งหญ้านะครับ สิ่งมีชีวิตมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันตามรูปลักษณะอวัยวะเช่นคนมีขาสำหรับเดินนกปีกบินปลามีครีบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นอะไรนะครับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตการเคลื่อนไหวของสัตว์สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้ นะ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของสัตว์ไปดูการเคลื่อนไหวของสัตว์แต่ละตัวแมวก็จะเดินเห็นนกไหมเห็นเหยี่ยวบิน ปลานีโม่ก็จะว่ายน้ำอยู่ในทะเลกระรอกนะไต่อยู่ตามต้นไม้ ต่อไปสัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อหาอาหารเมื่อสัตว์ได้กินอาหารก็จะทำให้สัตว์มีการเจริญเติบโตสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้นะครับ ต่อไปการเคลื่อนไหวของพืช พืชไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนสัตว์แต่พืชก็มีการเคลื่อนไหวหรือว่าพืชมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มขนาดขึ้นบางต้นจากเล็กๆก็โตขึ้นนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของพืช การเคลื่อนไหวของพืชไม่ว่าจะเป็นต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงผักบุ้งเห็นไหมผักบุ้งในน้ำมาก็ไปก็ยาวไปเนาะแล้วก็ต้นไมยราบเมื่อเราไปจับปุ๊บเป็นยังไงก็จะดูเฉาดอกทานตะวันก็จะแบบผลิดอกบานตอนเช้าหันหน้าเข้าแสงแดดนะครับ พืชจะมีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเจริญเติบโตเช่นผักบุ้งเมื่อกี้เนาะที่เราได้ดูรูปไปแล้วใช่ไหม บริเวณที่แห้งแล้งไกลแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็จะขึ้นที่บริเวณที่มันแห้งแล้งไกลแหล่งน้ำจะพยายามทอดยอดออกไปหาแหล่งน้ำเนาะก็ กระจายออกไป การเคลื่อนไหวของคน คนสามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้หลากหลายท่าทางเพื่อทำงานหรือกิจกรรมต่างๆเนาะ ไปดูบ้างตัวอย่างการเคลื่อนไหวของคน กระโดด วิ่ง คลาน การยืนและการนั่ง ได้หมดเลย นั่นคือการเคลื่อนไหวเบื้องต้น ตัวอย่างการเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมของคนทำอะไรบ้าง เช่นวิ่งออกกำลังกาย ว่ายน้ำ นั่งรับประทานอาหารเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวหมดเลยนะครับ เราควรหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะเด็กๆ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวล่ะครับ ไปดูสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตให้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน ไปดูนะ ประโยชน์ต่อสัตว์ สัตว์ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เพื่อหาอาหารหาแหล่งน้ำ เมื่อสัตว์ได้กินอาหารก็จะทำให้มีร่างกายเจริญเติบโต และสัตว์ยังมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หาที่อยู่อาศัยของมันอีกด้วยนะ ครับ ต่อไปนะครับก็ประโยชน์สำหรับคนนะครับ ต่อคนการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ช่วยให้คนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่ะนี่ก็คือรูปภาพการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย การนั่งก็ใช่นะครับการนั่งนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน การยืน เป็นการเคลื่อนที่ที่แบบว่าไม่มีการเคลื่อนที่ไปยังที่อื่น แต่สามารถเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆได้ใช่ไหม การเดินเป็นการเคลื่อนไหวเมื่อต้องการเคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเคลื่อนที่ให้ถึงจุดหมายเร็ว เช่นวิ่งไปโรงเรียนวิ่งไปซื้อของเนี่ยใช่หมดเลย การกระโดดเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้ การก้มตัวก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ แต่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ อย่างถูกต้องจะช่วยให้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ได้ตามที่ต้องการนอกจากนี้เราควรดูแลรักษาอวัยวะต่างๆ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อเราจะได้ใช้อวัยวะเคลื่อนไหวได้ยาวนานนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆตามธรรมชาติ แบ่งออกได้เป็น3ประเภท ไปดูกัน การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนั่นเอง ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่การก้มตัวการวิ่งอยู่กับที่การยืนหมุนข้อเท้าการก้มแตะสลับเท้า การยืนก้มหน้าเงยหน้าใช่หมดเลยนะครับ2ต่อไปการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่เป็นการที่ร่างกายเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายนะที่เคลื่อนที่การเดินเมื่อกี้พูดกันไปแล้วนะครับ การวิ่ง การสไลด์เป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวขาออกไปข้าง ด้านข้างแล้วลากอีกข้างหนึ่งมาชิดการสไลด์การกระโดดไปข้างหน้าวันนี้เราก็พูดกันไปแล้ว การกลิ้งตัวหมุนไปมาเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่นะครับ ต่อไปการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ เช่นอะไรบ้างไปดู การจับ การจับก็เราไปจับสิ่งของจับลูกบอลจับเชือกจับอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ นี่นะครับการจับลูกบอลการจับลูกบอลเพื่อโยน การเตะ ก็เป็นการเหวี่ยงเท้าแล้วเตะเช่นการเตะลูกบอลน่ะง่ายมากเลยเนี้ย การโยนเป็นการหงายมือ เมื่อส่งสิ่งของออกไปจากไกลตัวเนี่ยการโยนเนี่ยเห็นไหมโยนลูกบอลให้เพื่อนหรือโยนลูกบอลเข้าตะกร้านะครับ การเคาะเช่นการจับไม้เคาะกองเคาะประตูอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับ การเดาะลูกปิงปองเดาะตะกร้อเดาะฟุตบอลเดาะฟุตซอลอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ สรุปการฝึกเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ขณะเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นประจำจะช่วยให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ตามความต้องการและทำให้ร่างกายเป็นไงแข็งแรงครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกายดูนะ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ทำให้ร่างกายเป็นไงแข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามความต้องการขณะออกกำลังกายควรให้อวัยวะทุกส่วนได้มีการ เคลื่อนไหว นะครับผม การบริหารร่างกายการบริหารร่างกายเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่สามารถนำไปใช้อบอุ่นร่างกายได้การบริหารร่างกายนะดังนี้ท่าเตรียมยืนตรงเท้าชิดแขนชิด ชิดกลางลำตัว แยกเท้ายกมือขึ้นเท้าสะเอว เอียงศีรษะไปขวาเล็กน้อยซ้ายเล็กน้อย อันนี้ได้หมดเลยเนี่ยนะทางซ้าย ก้มศีรษะลงก็ได้ เงยหน้าก็ได้นี่คือง่ายๆเลยนะกลับสู่ท่าเตรียมเหมือนเดิม การบริหารไหล่ช่วงแขน ท่าเตรียมก็ยืนตรง แยกเท้าออกมือเท้าเอวสองข้าง กางแขนเสมอไหล่ เท้าเอว แบบนี้ได้หมดเลยการบริหารลำตัวล่ะครับท่าเตรียมยืนตรงยกแขนขึ้นไหล่เสมอกับให้เสมอกับไหล่ โอเคนะก้มลงไปเอามือซ้ายไปแตะเท้าขวาเอามือขวาไปแตะเท้าซ้ายสลับกันนะครับ การบริหารเอว ท่าเตรียมจับเอวครับ เอว หมุนเอวไปทางซ้ายหมุนเอวไปทางขวานะครับ การบริหารเข่าล่ะท่าเตรียมยืนตรงงอเข่านะครับ บริหารข้อมือท่าเตรียม ยกขึ้นระดับอก สลัดข้อมือทั้งสองข้างก็ได้นะครับ การบริหารข้อเท้า นะครับ เหยียดปลายเท้าซ้ายงุ้มเท้าไป หมุนไปซ้ายสลับไปขวา แล้วก็ลองเปลี่ยนข้างดูนะครับ การบริหารร่างกายควรทำเป็นประจำโดยแต่ละท่าทางทำประมาณ 5-10 นาทีในระยะเริ่มต้นควรทำช้าๆแล้วเพิ่มความเร็วและจำนวนครั้งขึ้นเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง นะครับข้อควรปฏิบัติในการออกกำลังกาย เลือกกิจกรรมการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมีอะไรนะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วยนะครับนึกถึงสุขภาพตัวเองด้วยเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับการออกกำลังกายแล้วก็กับวัยเราด้วยนะครับเด็กๆไม่ออกกำลังกายขณะที่เจ็บป่วยอยู่นะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีอะไรบ้างการออกกำลังกายในแต่ละครั้งควรใช้เวลาอย่างเหมาะสมเมื่อรู้สึกเหนื่อยก็ควรหยุดพักไม่ควรหักโหมการออกกำลังกายควรเริ่มตามความสนใจและจากง่ายไปยากนะครับ ไม่ควรออกกำลังกายแบบหนักนะประโยชน์ของการออกกำลังกายด้านร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลัง ด้านจิตใจทำให้เกิดความสนุกสนานรู้สึก สดชื่นเบิกบานนะครับด้านสังคมสร้างความสามัคคีในกลุ่มได้พบปะกับเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยด้านสติปัญญาช่วยฝึกสมาธิและการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายและมีความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ การออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและอย่างสม่ำเสมอจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสนะครับ มาถึงนี่แล้วแบบพัฒนาทักษะการทำข้อสอบเพื่อประเมินผลตัวชี้วัด ข้อ1นะครับข้อใดเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองทั้งหมดนักเรียนสามารถที่จะเลือกคำตอบ1คำตอบนะครับแบบนี้ เขียนโจทย์นะครับทุกคนเขียนโจทย์พอทุกคนเขียนโจทย์เสร็จแล้วให้เขียนคำว่า ตอบนะครับ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้2เส้น นักเรียนเลือกข้อไหนเช่นสมมติเลือกข้อ3นักเรียนก็เขียนคำตอบมันลงไปว่ามนุษย์ สัตว์ แบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปข้อ 2 การเคลื่อนไหวในข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ โอเคเลือกคำตอบได้เลยนะครับ ข้อ 3 ข้อใดเป็นการเคลื่อนที่จากที่ 1 ไปอีกที่ 1 ยืนนั่งหรือวิ่งครับ ข้อ 4 การนั่งเก้าอี้แล้วยกมือขึ้นถามปัญหาเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด อีกรอบนะครับการนั่งเก้าอี้แล้วยกมือขึ้น ถามปัญหาเป็นการเคลื่อนไหวแบบใดเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใด ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ข้อที่ 5 สิ่งใดเหมาะสำหรับใช้โยนเล่นกับเพื่อนมากที่สุด มีลูกบอลมีก้อนหินและมีหนังสือนะครับ ข้อที่ 6 การบริหารร่างกายต้องใช้ท่าทางการปฏิบัติใดเป็นสำคัญการบริหารร่างกายต้องใช้ท่าทางการปฏิบัติใดเป็นสำคัญครับ การเคลื่อนไหวในข้อใดเกี่ยวข้องกับการนอนมีกลิ้งตัวกระโดดบริหารคอครับ ถ้ามนุษย์ไม่มีการเคลื่อนไหวจะเกิดผลในข้อใด ถ้ามนุษย์ไม่มีการเคลื่อนไหวจะเกิดผลในข้อใดนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายที่เหมาะสมจะช่วยพัฒนาตนเองในข้อใด มีบุคลิกภาพดีมีหน้าตาสวยงามมีผลการเรียนดีขึ้นเลือกเลยครับ และข้อสุดท้ายข้อใดเป็นประโยชน์ของการเคลื่อนไหวโดยการออกกำลังกายเป็นประจำ ทุกคนทำได้กันไหมครับยากไหมครับ อย่าลืมนะครับเรามีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะครับอยู่ในใบงานที่ครูเบียร์ให้ไปแล้วอย่าลืมทำกันนะครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ยเหนื่อยไหม <laughs> อย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคนต้องสู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ